มีเข้ามาแล้วนะคะสำหรับ Toyota Revo ปี 2018 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ไมล์ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้น มีแคลรี่บอยให้นะคะ คันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ดูรายละเอียดในคลิปเลยนะคะ รายละเอียดคันนี้นะคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ด้านหลังแคลรี่บอยนะคะเจ้าของเดิมติดตั้งในส่วนของเบาะหนังแล้วก็หรือว่าโซฟามาให้นะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์ด้วยนะคะสวยๆสดๆเลย ไมล์แท้ไมล์เดิม 25,228 กิโลเมตร สุดคุ้ม เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเลย วันนี้นะคะจ๊ะจ๋ามีรถเข้าใหม่นะคะ1คันนะคะ วันนี้เข้ามาอีกแล้วนะคะ สดสดร้อนๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้มี FC น้องจ๊ะจ๋าหลายคนไม่ทันนะคะ วันนี้ก็รีบมารีวิวให้ดูอีกแล้วนะคะ แม้กระทั่งยังไม่ได้สปานะคะ วันนี้จ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟเลยนะคะ ใครเห็นแล้วก็ต้องรีบตัดสินใจด่วนๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo เนี่ยค่ะเป็นปี 2018 นะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะโฉมนี้นะคะ รุ่นนี้ขายดีมากนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยว่ามาแป๊บเดียวไม่ถึงอาทิตย์ไปเลยนะคะ คันนี้ไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถของหน่วยงานการไฟฟ้านะคะ สภาพเดิมๆเลยสวยๆนะคะ น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็มีแคลรี่บอยนะคะมาให้ด้วยนะคะ จะเอาออกหรือจะเอาไปเลยนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ เพราะว่าราคาจะแพงจะถูกนะคะ ขึ้นอยู่กับเลขไมล์นะคะ รถนี้นะคะเข้ามา 2 คัน อีกคันนึงนะคะไมล์60,000นะคะ คันนั้นราคา 559,000 แต่คันนี้ไมล์20,000นะคะ แพงกว่าคันนั้น 20,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็ต้องรีบตัดสินใจเลยนะคะ นี่คือสภาพรถที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะคะ จ๊ะจ๋ารีบมารีวิวให้ดูก่อนนะคะ บอกไว้ก่อนว่าเป็นรถหน่วยงานนะคะของการไฟฟ้านะคะอ่ะมาดูความสวยความเดิมนะคะของคันนี้นะคะบอกเลยนะคะ ความเดิมเนี่ยเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะคะ รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแน่นอน เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะคะ เขาจะมีการตรวจสอบเช็คระยะนะคะทุกๆ1ปีนะคะ บอกเลยความคุ้มค่าคุ้มราคาคุณลูกค้าได้ไปแน่นอน กระจังด้านหน้านะคะเนี่ยสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๊ะจ๋า ต้องรีบรีวิวจริงๆนะคะ เพราะว่าเซลล์ 40 คนนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะทั้งหมดเลยแล้วก็ใครที่เป็น FC น้องจ๊ะจ๋าอยู่หรือว่าเลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ต้องรีบตัดสินใจนะ หลังคาแคลรี่บอยไม่อยากได้ไม่เป็นไรจ๊ะจ๋าถอดออกให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือใครจะเอาไปเลยหรือไปถอดออกเองใส่หลังคาไปเลยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะมาดูความสวยความเดิมดีกว่านะคะ นี่คือสภาพรถเพิ่งเข้านะคะสวยๆกริบๆเนียนๆอยู่เลยนะคะอันนี้ยังไม่สปานะคะ นี่เลยสภาพเดิมๆนะคะ สีนี่เดิมนะคะ โคมไฟเดิมนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟเนี่ยยังสวยๆใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าไฟโคมไฟเนี่ยกริบเลยนะคะไมล์20,000นะคะ แล้วนะคะ โคมไฟด้านหน้าก็ใช้งานได้ปกตินะคะ รถไม่เคยชนหนักจริงๆนะคะ คนที่เคยทำงานอยู่หน่วยการไฟฟ้า หรือว่าใช้รถหน่วยงานอยู่นะคะ จะทราบดีว่ารถนะคะ ส่วนมากเลยจะไม่ช้ำนะคะ ทั้งภายนอกภายใน แล้วก็ใช้งานน้อยขนาดนี้ลูกค้าเนี่ยรถวิ่ง 20,000 นะคะ ไมล์ 20,000 เนี่ยนะคะ แม้ยางเนี่ยยางก็มาตั้งแต่พร้อมกับตัวรถเลยเป็นยางปี 18 นะคะล้อแม็กอัลลอยเดิม standard โรงงานนะคะโฉมนี้ดิดหน้าดำหลังนะคะกระบอกโช้คนะคะ ด้านล่างนะคะเดิมๆไม่มีรอยตำหนิ ไม่มีรอยแก้ไข ไม่มีรอยปรับเปลี่ยนมานะคะ สีรถนี่ก็สีเดิมนะคะ แค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆขัดสี นิดเดียวตั้งขายได้เลยคันนี้แค่ขัดสีนะคะ และจ๊ะจ๋าจะบอกเลยว่าจุดไหนที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมอ๋อตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่ะตรงนี้ถ้าว่าไม่มีเก็บงานสีเลยก็จะไม่ได้นะคะอาจจะเอาสีแต้มนะคะ นิดเดียวเองแค่นี้นะคะ คุ้มมากนะคะ ตรงนี้คุ้มมาก นะคะ เดิมๆเลยนะคะ รถเนี่ยนะคะไมล์ 20,000นะบอกเลยว่าเหมือนซื้อไปจอดเลยนะคะ หน่วยงานนี้ใช้รถงานใช้น้อยมากนะคะ ไมล์แค่ 20,000นะคะ ต้องรีบตัดสินใจถ้าจะจ๋ารอให้สปาเสร็จนะคะ รับรองเลยว่าคันนี้ไปก่อนใครเลยนะคะ บอกเลยนะคะจ๊ะจ๋าจะอัปโหลดคลิปลงทันทีหลังจากที่รีวิวเสร็จนะคะ ในส่วนของตัวนะคะกระจกนะคะเป็นกระจกมองข้างแบบโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยว LED นะคะ ก็อยู่ในสภาพเดิมแค่รอล้างแค่นั้นเองนะคะ ลูกค้าแล้วก็โลโก้ Hilux อยู่ชัดเหมือนเดิมนะคะ สภาพโครงสร้างสวยๆนะคะ เนียนๆรถไม่ช้ำเลย ไมล์ 20,000 เท่านั้น อย่าคิดนานนะคะ ถ้ารอปรึกษาภรรยานะคะ ปรึกษาได้แต่ว่า ต้องรีบโทรมานะคะ ปรึกษาภรรยาเสร็จแล้วรีบโทรมาเลยนะคะ ถ้าคุณภรรยาเห็นด้วยนะคะ หรือคุณลูกคนในครอบครัวเห็นด้วยนะคะ ก็ต้องรีบโทรเข้ามาหาจ๊ะจ๋าเลย แล้วบอกว่าจ๊ะจ๋าพี่กลัวไม่ทันล็อตนี้พี่ขอจะทันนะคะ เพราะว่ามาแค่2คัน พี่ขอจองล็อกรถไว้เลยนะคะ พี่ก็สามารถทำได้แล้วก็มาจัดไฟแนนซ์กับจ๊ะจ๋าได้เลยนะ ในส่วนของใต้แคสซี่นะคะ ลูกค้าดูแคสซี่นะคะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะโฉมไม่มีการที่จะเปลี่ยนแปลงดัดแปลงแม้กระทั่งรอยพ่นสีโป๊สีไม่มีนะคะ ไม่มีอยู่แล้วเพราะว่านี่คือสภาพรถเพิ่งเข้าแล้วไมล์แค่ 20,000นะคะ ดอกยางนะคะเนี่ยปี 19 ดอกยางวิ่งไป 20,000นะคะ ลูกค้ายางปี 18 นะคะ ดอกยางวิ่งไปแค่ 20,000นะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นยางปีเก่าแล้วมันใช้งานไม่ได้ถ้ามันแข็งมากเกินไปจ๊ะจ๋าก็จะให้ทางช่างนะคะ เปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ลูกค้าด้วยความคุ้มค่าแน่นอนราคา 579,000 บาทนะคะ รถปี 18 เกียร์ออโต้ราคาแค่ 579,000 บาทนะคะ โอ้โห ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ รถก็แค่ล้างสปาแล้วก็ขัดสีนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลย ภาษีพรบน้องจ๊ะจ๋าดูแลให้ บอกเลยว่าต้องรีบตัดสินใจแล้วนะคะ FC ของน้องจ๊ะจ๋าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ลูกค้าเนี่ยไฟท้ายเลยเนี่ยก็คือของแท้เลยนะคะ คิดง่ายๆนะคะ สมมุติว่าถ้าเป็นรถเราใช้งานเอง แล้วผ่านมา 18 19 20 21 22 23 ผ่านการใช้งานมา 6 ปี แต่ไม่ใช้งานแค่ 20,000 นะคะ คิดดูว่ารถเราจะจอดขนาดไหนนะคะ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลย เอาไปเลยใครที่เป็นเจ้าของคนต่อไปถือว่าคุ้มนะคะ ในส่วนของกันท้ายหรือว่ากันชนด้านหลังนะคะ ก็อยู่สภาพเดิมเป็นของเดิม standard โรงงานนะคะ ลูกค้า ตรงนี้เห็นชัดๆเลยนะจ๊ะจ๋ารีวิวตามความจริงเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นิดนึงไม่ใช่หนูนึกว่าเป็นลักยิ้มนะคะ ไม่ใช่ลักยิ้มนะคะ แล้วก็ไฟท้ายดวงตาไฟท้ายไฟเบรกดวงตาที่ 3 มีรอยร้าวเดี๋ยวเปลี่ยนให้นิดเดียวเองนะคะ อันนี้เปลี่ยนให้เดี๋ยวเบิกเปลี่ยนให้เลยนะคะ ตรงนี้เปลี่ยนได้นะคะ แต่ใช้งานได้ปกตินะคะ ติดได้ปกตินะ แต่หน่วยงานการไฟฟ้าคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะคะ เพราะว่าทุกคันเลยนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยแต่รุ่นนี้ล็อตนี้ไม่มีนะคะมาดูแคลรี่บอยนะคะ นี่เลย โอ้โห ลูกค้า นี่เลยนะคะ ใส่โซฟามาให้ด้วย สุดๆ เจ๋งๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ คุณลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ นี่มีโซฟา มีบาร์ให้ด้วย ใส่แก้วนงแก้วน้ำให้ด้วย เสียอย่างเดียวไม่มีแค่แอร์ ไม่มีแค่แอร์แค่นั้นเองลูกค้าไปติดเองนะคะ ไปติดตั้งเพิ่มเติมเองได้เลย โอ้โหเนี่ยได้เบาะหนังมาอย่างดีนะคะ ใครจะเอาเอาให้ไปเลยนะคะ ไม่เก็บไว้ ใครจะเอาไปเลยนะคะ ไม่เก็บไว้เลยนะคะ ถังดับเพลิงนะคะถังดับเพลิงก็มีมากับตัวรถเอาไปเลยนะคะ ใครจะคุ้มกว่านี้ก็น่าจะไม่มีแล้วลูกค้า คุ้มกว่านี้ก็น่าจะไม่มีแล้วนะคะ ไปดูนะคะสวยๆนะคะ ในส่วนของตัวนะคะ น็อตนะคะ ฝาท้ายเนี่ยเดิมๆลูกค้า ขายรถมานะคะ รีวิวรถมาเกือบพันคันแล้วนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเพิ่งเห็นคันแรกที่มีแคลรี่บอยแล้วก็มีโซฟา มีเบาะนะคะ ให้แบบนี้แล้วมีบาร์นะคะเคาน์เตอร์บาร์ให้นะคะ ที่วางแก้ว วางขวดน้ำแล้วก็มีช่องใส่สัมภาระให้ด้วยนะคะ มีลูกมีหลานนะคะ บอกเลยว่าใช้แทน Fortuner ได้เลยคันนี้นะคะ ใช้แทน Fortuner ได้เลยนะคะ นี่เลย โอ้โหสีสวยนะคะ ใครจะเอาไปใช้งานต่อไปติดแอร์เพิ่มได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากเปิดแอร์ธรรมชาตินะคะ หรือไม่อยากเปิดหน้าต่าง นี่คือความคุ้มค่าของคันนี้ ต้องรีบเลยนะคะ ต้องรีบเลยจ๊ะจ๋าบอกเลยนะคะ ต้องรีบเลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้เห็นความสวยความเดิมนะคะ จุดนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็น่าจะแค่ขัดสีนะคะรอยขูดมานะคะ แต่ไม่ได้กินเนื้อสีนะคะ แค่ขัดสีก็ออกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่แค่ขัดสีก็ออกแล้วนะ ตรงนี้มันไม่ได้กินเนื้อสีแค่ถลอกนิดนึงนะคะ แค่ ขัดสีก็ออกแล้วเนี่ยมันเป็นสีนะคะน่าจะเบียดมานิดนึงแต่ว่าตัวรถไม่ได้บุบเลยนะคะแค่ขัดสีออกนะคะแคสซีนะคะฝั่งขวานี่เลยเดิมๆลูกค้าคันนี้สวยมากคันนี้สวยมากจริงๆนะคะคันนี้สวยมากเลยนะคะแม็กอัลลอยเดิมๆนะคะตรงนี้ สวยๆเลยนะคะอ่ะไปดูภายในนะคะภายในจะสวยขนาดไหนนะ ภายในจะสวยขนาดไหนลูกค้าโอ้โหได้เบาะหนังด้วย นะคะได้เป็นตัวเบาะหนัง โอ้โหสวยๆเลยนะคะสวยๆเลย คันนี้เป็นรถหน่วยงานของการไฟฟ้านะคะแต่เขาตอนที่ไปออกป้ายแดงมาเขาน่าจะขอทางเซลล์นะคะที่ติดเบาะหนังมาให้นะคะแต่บางหน่วยงานเขาก็จะขอในส่วนของเป็นเบาะผ้าแต่คันนี้คุ้มนะคะได้เบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็สภาพภายในไม่ช้ำนี่คือยังไม่ได้สปาจ๊ะจ๋าย้ำก่อนว่ายังไม่ได้สปานะคะแล้วในส่วนของตัวพวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชันนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะติดหน้าจอ Android มาให้ด้วยนี่เลยนะคะสวยๆเลยนะคะคันนี้เอาไปใช้งานคุ้มๆเลยลูกค้าจ๋านะคะ FC น้องจ๋าต้องรีบตัดสินใจเลยนะคะอย่าคิดนานนะ เซลล์40 คนออนไลน์ขายทั่วประเทศนะคะแล้วจ๊ะจ๋าเป็นคนรีวิวคนแรกเลยวันนี้นะคะแต่ว่าถ้ามีน้องเซลล์ท่านอื่นมารีวิวซ้ำนะคะบอกเลยว่าไม่ทันแน่นอนนะอ่ะมาดูในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะก็จะเป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะนี่สะอาดสะอ้านนะคะรอยใช้งานแทบไม่มีเลยเนี่ยค่ะสวยๆเนียนๆนะคะทำไมถึงกล้ารีวิวเดี๋ยวไม่ทันนะคะลูกค้าถ้าสปาเสร็จไม่ทันแน่นอนนะคะแล้วก็ ช่องนะคะวางแก้วน้ำนะคะสวยๆนะคะราคา 579,000 บาทได้ปี 18 เกียร์ออโต้อ่ะคุ้มไม่คุ้มลูกค้าดูเสียงปิดประตูนะคะ คุณลูกค้าถ้าอยากมาชมรถตัวจริงนะคะก็มาดูได้นะคะแต่ว่าแนะนำให้จองเข้ามาก่อนนะจองล็อกสิทธิ์ตัวเองเข้ามาก่อนจองล็อกรถคันนี้ไว้ก่อนถ้าไม่อย่างนั้นไม่ทันแน่นอนจ๊ะจ๋ารีวิวดิบๆให้ดูเลยนะคะเรียวๆแต่ว่า ถ้าสปาเสร็จแล้วมารีวิวเนี่ยนะคะบางทีน้องจ๊ะจ๋าก็กลัวไม่ทันนะคะแล้วก็2คือรถมันมาไวไปไวจริงๆนะคะสเปคนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็หายากด้วยนะคะก่อนที่จะประมูลเข้ามาต้องไปแย่งเข้ามาเลยนะคะเราต้องไปฟาดฟันในการยกราคาสู้เข้ามานะคะเพราะว่าเวลาเป็นรถหน่วยงานประจำการมาเนี่ยนะคะทางบริษัทเพชรยนต์จะมีฝ่ายจัดซื้อนะคะต้องไปประมูลมานะคะแต่ก่อนจะประมูลมานะคะเราก็ต้องคัดเกรดคัดดูรถเป็นอย่างดีนะคะก่อนที่จะรับเข้ามา ไปดูนะคะเครื่องยนต์ไมล์20,000สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ ค่ะน้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะนี่คือเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะไมล์วิ่ง20,000นะไมล์วิ่ง20,000นะคะลูกค้าเครื่องยนต์นิ่งมากนะคะเงียบมากตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าไม่ได้ใช้ไมค์นะคะจ๊ะจ๋าใช้กล้องสดเลยนะคะในการรีวิวให้ FC ทุกท่านได้ชมนะคะได้รถสวยๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ฉนวนกันความร้อนนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะนี่ฉนวนกันความร้อนนะคะสภาพเดิมสวยๆเลยนะมีแค่คันเดียวนะไมล์20,000อีกคันนึงก็ยังไม่ได้เห็นรถเพราะว่ารถคันนั้นยังไม่เข้าไม่รู้ว่าจะมีนะคะเบาะด้านหลังตรงที่แคลิบอยเหมือนคันนี้หรือเปล่านะคะลูกค้า แก้มซ้ายแก้มขวานะคะน็อตคันเดิมนะคะ อยู่จุดเดิมนะคะน็อตโคมไฟยังอยู่จุดเดิมนะคะ ตรงนี้สวยๆเลยนะคะ โคมด้าน คานด้านหน้าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ นี่เลยนะคะน็อตคานยึดหม้อน้ำอยู่จุดเดิม สตาร์ทเครื่องยนต์ไม่อยู่นะคะ เครื่องยนต์นิ่งนะคะ เครื่องยนต์แห้ง แล้วก็ไม่สั่นไม่มีรอยเสียงดังผิดปกตินะคะ นี่คือเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ยังไม่ได้สปานะคะ ถ้าสปาเสร็จคุณลูกค้าได้รถสวยนะคะกริบนะคะ คุณภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้วรถสภาพค่อนข้างจะ สดเลยนะคะ สดพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าไมล์ก็น้อย สภาพก็ไม่ช้ำแคลรี่บอยก็ได้นะคะ แล้วที่สำคัญก็ในส่วนของตัว ด้านหลังก็มีโซฟานะคะ บนแคลรี่บอร์ดให้ด้วยนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจรถสเปคนี้นะคะ Toyota Revo Gear Auto ปี 2018 นะคะ ราคาเพียง 579,000 บาท ไมล์วิ่ง 20,000 นะคะ คันนี้รอเจ้าของอยู่นะคะ ต้องรีบตัดสินใจนะคะ คุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่นอนดูคลิปด้วยกันนะคะ ลองตัดสินใจดูแล้วก็โทรหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะจ๊ะจ๋าดูแลลูกค้าเองทุกเคส ออกรถฟรีดาวน์ได้ หรือจะเอาโปรขับฟรี 90 วันนะคะ คันนี้นะคะจ๊ะจ๋าบอกไว้ก่อนเลย ต้องรีบตัดสินใจโทรเข้ามานะคะ ขอเลขบัญชีบริษัทแล้วก็โทรจองได้เลยสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ